อืมบิงสองจุดแปดใช่ไหม
ลองดูลองดูของ ดูการถ่ายทอดสด
อ๋อแลดูโก้แลดูสวย
เอ้าดูของพี่ไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ดูไลฟ์สดของพี่ไม่ได้ไลฟ์สดในดิสนะ
เป็นไม่ได้เหรอ เป็นไรอ่ะ
ดูได้แล้วดูได้แล้วไม่ไม่มันบั๊กมันบั๊กผมดีอยู่
มาไหนๆแล้วก็ต้องบิงโกแล้วนะครับ อ่าเพชรน้ำเงิน เพชรน้ำเงินหุ้ยทำไมมันแพงจังเงา อ๋อคนเอาไปบิงกันนั้นเยอะนี่หว่า เอาเรื่อง
เอา เดี๋ยวนะใช้เยอะเหรอ
อุ้ยสามหมื่นสองอ่ะพี่
เฮ้ยเพชรน้ำเงินขึ้นว่ะ
ขึ้นเฉยว่ะ
แบบนี้ไม่คุ้มนะซื้อเอาคุ้มว่ะ
ใช่ แต่ผมอยากดูดวงผมไง
อ๋อเผื่อได้เพชรดำ
ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นใช่ไหม เดี๋ยวนะเขาให้เปิดสองจอได้ปะครับ raycity ไม่ได้นะครับ อืมเกลือจัดอันนี้ โอ้ อะไรวะเนี่ย คืออะไร
อือหือ
โอเค
จบครับ
เพชรดำ เพชรดำลูกพ่อเพชรดำ เออติดให้หมดเลย
ข้ามขั้นไหมข้ามขั้นสักทีไหม
อะไรสำคัญพี่
<laughs>
<laughs> ไม่มีพี่
ความคันเออตัวยุ่งยากเลยเหี้ยเอ้ย
เออไปต่อเงี้ย
มา เนี่ยตัวตัวกิน ทรัพยากรเราเนี่ยครับ เพชรดำ ผมส่งเพชรน้ำเงินให้แล้วมีเหลือจากหนังสือมาสี่กองเอาผมไม่เห็น โทษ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 ผมไม่เห็นนะฮะ โอเค มาสวยมาสวย โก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  เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันแพงจังเอา โอ้โหแคป เปิดแคปเอาดีกว่า
เออวางขายแล้วอย่างนี้ต้องวางขายแคป
นี่ไงได้มาแล้วห้าเม็ด เครื่องนี่โยนได้เลยนะครับ โอ้
เอ้ย
ฮะเขาบอกอะไรเนี่ย ก็สองบวกหก คิงบอกเขาว่าคิงคิง
ไปแคป แคปละแสนไปแคปละแสนไป
ไม่ดึงเอาดีกว่าพี่เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> เจ็บทีเดียวมันจบ
<laughs> เอาอุดหนุนหน่อยแคปละแสนไป
โอ้
มีอยู่สี่เม็ดพอดีเลย
โอเค เดี๋ยวนะลองวัดดวงกับพี่อ้วนดูดวงเราสมพงษ์กันไหมพี่
เออ อ่ะตั้งไปละเม็ดละแสน ตั้งไว้นะครับศูนย์เม็ดละแสน
พี่ออกไปแล้วเม็ดหนึ่ง วัดดวงไป เออเพชรดำว่ะพี่ ไอ้ท่อว่ะ โอ้โหเครื่องเครื่องเครื่องโอเคได้กำไรอยู่นะครับ นี่แหละตัวที่หวาดเสียวที่สุดก็คือขึ้นตัวนี้แหละ จริงอันนี้พูดจริงๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทรอมนะครับ สามสิบเจ็ดสิบ อืม
โอ้โหจะจ่าวัดตรงนี้
ใช่พี่อ่า ค่อยลงค่อยลงใจลกๆอย่าลก เราได้เครื่องว่าเราอย่าลก
เอามา
จริงๆมันก็ทุนก็นิดหนึ่งนะครับเราจบทุนนิดเดียว เฮ้ยลงเลยว่ะพี่อ้วน เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ไม่กะให้อันนี้เลยนี่หว่า ไป ข้ามขั้นไป โอเค รอด <laughs> รอดแล้ว
เออรอด เกือบไปแล้ว
อ่าขอข้ามขั้นนะครับข้ามขั้นพอเลย ไปยูนิคนะครับโกโก้ ข้ามขั้นข้ามขั้นลูกพ่อ อืมเพชรดำหนึ่งกล่อง นี่ไงเขาส่งมานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็บอกว่าให้มันไปถึง สองจุดแปด เพียงนะทำสมพันธ์ป่าครับ ข้ามขั้น
อืมก็หนึ่งพัน
ข้ามขั้น ข้ามขั้นนะลูก อืม โอเค ทำไมมันเรียงมันเป็นอย่างงี้วะ ไปดิ <laughs> โอ้ เอา เรียบร้อย
ยังไงก็ติด
เห็นไง ไม่ติดก็แตกนะฮะ
เรียบร้อย
เป็นไงฮะ
อืม คุ้มอยู่